ญาติธรรมสงสัยคำว่าตาเห็นรูปจิตเห็นนามนี่มันเป็นยังไงครับ
<laughs> มองภาพหลวงปู่บ่อยๆนะหลวงพ่อเนี่ย ถ้าเรามองไปตาเราก็เห็นภาพท่านนะ จิตเราจะเห็นท่านยิ้มท่านหัวเราะมั่งภาพท่านจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นคือ จิตเห็นภาพนั่นคือจิตเห็นนามตาเห็นภาพ ถ้าเห็นลักษณะงั้นแล้วนะฮะ มันจะเห็นไปเรื่อยๆนะ เวลาเรากราบพระเนี่ยอย่างกราบพระองค์เนี้ยอย่างหลวงปู่ดูอย่างจักรพรรดิเนี่ยนะเรามองพุทธังชีวิตจังเริ่มเปลี่ยนละ เพราะเรามองแบบสบายด้วยความ ศรัทธา ตัวศรัทธาเป็นที่ตั้ง ก็จะเห็นแสงสว่าง จิตเห็นแสงสว่างของพระ ตาก็เห็นรูป เนี่ยศาสตร์หลวงพ่อเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่คนยุคปัจจุบันเนี่ยบอกลูกบอกหลานในเวลากราบพระจะไปกราบมับมับนะฮะ กราบแบบไม่มองท่านเลยอะ นั่งคุกเข่าสบายสบายไม่ต้องรีบกราบ มองภาพท่านสบายสบายนั่นแหละ ถวายชีวิตเลยพุทธังชีวิตังเมปูเชมิเลยเราก็มองธัมมังชีวิตังเมปูเชมิใช่ไหม สังฆังชีวิตังเมปูเชมิแล้วก็กราบ พอเริ่มกราบตามก็หลับ ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจอยู่แล้ว มันก็จำได้มันทึกแล้วพระองค์เนี้ย นั่นน่ะกราบอย่างนั้นน่ะ คิดดูดิ เห็นพระไกลๆนะเรากราบมันทุกวันน่ะมันก็มีความรู้สึกแล้ว นั่นคือ ตาเห็นภาพจิตเห็นนามนามธรรมก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ทีนี้มันเป็นความรู้สึก เรื่องธรรมะ เราทุกวันเนี่ย เรามีความรู้สึกทางโลก ใช่ไหมอย่างสาวที่ชอบนะ เห็นครั้งเดียว จำได้เป็นเดือน บางคนจำได้เป็นตลอดชีวิตนะ มันมันทึกขนาดนั้น แต่มันเป็นทางโลกอ่ะ เราเคยชินทางโลกเข้าใจไหม ทีนี้เรามาเคยชินเรื่องธรรมะมั่งเนี่ยตาเห็นรูปจิตเห็นนามเนี่ยมันก็เหมือนกัน เหมือนกันนะ